หน้าบ้านดาด้า ทาสี ใหม่ ว้าวสวยจังเลย โอ้ยทาสีนี้ก็สวยเนาะ นะคะนี่นะคะ ดาด้าทาสีไม้ฝาเชอร่าเนาะนะก็คือบล็อกไม่ได้ทานะทาแต่ไม้ฝาเชอร่าเพราะว่าลุงบอกว่าทาไม้ฝาเชอร่าได้นะสวยงาม นี่นะคะ FC โอเคนะเพราะว่าบ้านนี้ก็สีเหลืองสีส้มอันนี้ก็เป็นสีเขียวอ่อนแล้วกันเนาะนะคะจ้ะ DFC ทุกท่านนะคะตอนนี้วัวเข้าคอกแล้ว ป่ะเดี๋ยวเราไปเกี่ยวหญ้าให้วัวกัน เหมือนเดิมสวนยาง เนี่ยหญ้า ไม่มีให้วัวกินเลย นะที่ขนมาก็หมดแล้ว เห็นว่าจะทาสีก็เลยไม่ได้ ว่าตกลงจะทาสีหรือว่าจะเกี่ยวหญ้า ดาด้าจะทาสีหน้าบ้าน ไหนตรงไหนเยอะตรงไหนเยอะ โอ้ขึ้นใหม่สวยๆทั้งนั้นเลย เอาแล้วหญ้าล่ะ
ก็มองหาอยู่ไม่เห็นเนี่ย
เอาหญ้าไปไหน
ต่อไปแล้วแต่ไม่เห็น
โอ้หญ้าไปไหนนี่
ไม่รู้ไปเกี่ยวอยู่ตรงไหน
เรามาเกี่ยวหญ้ากัน ทิ่มตาก่อน วัวนี่โชคดีจริง นะมองตามแล้ว วัวมองตามแล้ว บอกหวานปากเลยหวานปาก
มันไม่กินหญ้าเลยวันนี้ มันรอให้เราเกี่ยวให้อย่างเดียว
เออ อ่ะแสดงว่ามันติดนิสัยแล้ว
เออ
นี่แหละเกี่ยวให้มันกินบ่อยๆวัวติดนิสัยและรอนอนกินแล้วตอนนี้เหมือนคนเลยตอนนี้
นอนกินเลยมันไม่เล็มหญ้าเลย
เออ
ได้แต่จ้องมองจ้องมองอยู่เราเดินมาก็ไม่ได้
เหรอโอ้ อย่างนี้ไม่ได้แล้วดาด้าเอ้ย
เออ
ไม่ได้แล้วต่อไปนี่ ไม่ได้แล้ววัวหากินไม่ได้แล้วตอนนี้ ไปตรงไหนต่อ
ก็ไปนี่แหละไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆมีการบอกไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเลย เดินไปเรื่อย
เออ หรือว่ามันไม่มีหญ้ากินบ่
มันก็มีอยู่แต่ว่ามันไม่เล็มเลยนะ
มันไม่เล็มปกติมันเล็มเนาะ
ปกติมันก็จะเล็ม แต่ว่านี่มันโอ้โหยมองจ้องอยู่นั่นแหละ
จ้องว่าเอ๊ะจะมีใครขนหญ้ามาให้หรือเปล่าเนาะนะ เอาแล้ว FC เอ้ย งานเข้าสวแล้ว
เอาไปมัดมันก็ไม่กินมันก็นอน
คงคิดในใจว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็เขาก็เกี่ยวมาให้เราเรานอนเล่นอยู่ดีกว่า
รอกินอย่างเดียวสิ
เนาะ <laughs> เอ้าวัวมันฉลาดนะมันพูดไม่ได้แต่มันคิดได้เนี่ย
ยังไงเขาก็หามาให้กินอยู่ดีเหรอ
อืม
มันก็คงพูดที่เดียว
อืม บอกว่านอนอยู่ซื่อๆอ่ะหญ้าคา
หญ้าคาเขียวเลยมันกิน ดีดี หญ้าคานี่แหละมันกินดีมาก
อืม เออเห็นทาสีแล้วสวยดี
สวยไหม
เออ
โอ้
อ๋อมันทาข้างนอกไม่เป็นไรนึกว่าแต่ทาข้างใน
เอาข้างในเรา
ทาข้างนอกมันก็ระบายออกไปแล้วมันไม่มีกลิ่นหรอก
เสร็จแล้วเดี๋ยว
เออนั่นแหละพูดถึงว่าทาข้างนอกมันไม่มีกลิ่นหรอก อืม นึกว่าแต่ทาด้านใน ซื้อใหม่เหรอวะหรือว่าสีเก่า
ซื้อใหม่ซื้อกับเสือนั้นอยู่
อืม
ที่เราไปกันนะ
อืม
ซื้อแต่ยังไม่ได้ทา รอจังหวะรอโอกาสอยู่นี่แหละ ดูเขียวๆเนาะ
อืม
แต่ก็เกี่ยวยากนะ
อืม
ดูเขียวๆแต่ก็เกี่ยวยาก
ใช่มันเป็นยาคาเนาะ
มันไม่เป็นกอ
อุ้ยมันทิ่มมือเราด้วยนะ
มันไม่เป็นกอ
มันทิ่มมือเราด้วยนะตัวเอง วันนี้เราเกี่ยวหญ้ารอบที่2แล้วนะวันนี้ แต่ไม่เป็นไรเพื่อเธอ
โน่นตรงนั้นก็สวย
เพื่อเธอ เธอจะไปตรงไหน
ไม่รู้ตรงไหนก็เขียว
เกี่ยวไปเถอะ
ตรงโน้นก็เขียวตรงนี้ก็เขียว มองดูแล้วเขียวไปหมด
เราไปซื้อไอ้หัวเทียนนึกว่าจะใส่แล้วมันติด ไม่ติดอีก
เห็นไหม เนาะ
สงสัยต้องเอาไม้ชักดูแล้วคุณ
หัวเทียนรถบ่
หัวเทียนไอ้เครื่องตัดหญ้า
อ๋อ
คุยต้องเอาไปช่างดูอีกแล้ว มันสตาร์ทไม่ติด
อืม
มันติดอยู่แต่มันสตาร์ทไม่ติดแล้วตอนนี้ นึกว่าแบบเปลี่ยนหัวเทียนเนาะมันจะติดเหมือนเดิม
หัวเทียนบอด
โอ้ยหัวเทียนก็แพงแล้วตั้ง100
โอ้ย
เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรหรอก50บาท
ทุกอย่างมันไม่มีแล้ว5 บาท 10 บาทเลย
ไปตรงไหนอีกพวกเรา
นี่ไง
เอาสะดุดขาล้มอีก
ตรงนี้ก็สวย หญ้ามันก็เริ่มเป็นดอกแล้วมันไม่เป็นเขียว
บรรยากาศยามเย็นนะคะ FC ก็มากับคู่หู มาเกี่ยวหญ้า หญ้าที่น่าจะติดธุระอยู่มั้ง ไม่เห็นยาชีเลย ยาชีน่าจะติดธุระอยู่ นะแต่ว่าหญ้าเกี่ยวกับแอดแอนแล้วรอบหนึ่ง นะอันนี้ก็ดาด้ามาเกี่ยว
นี่มันหอมนะหญ้าคาน
อะไรที่เราไม่เคยทำเราก็ได้ทำหมดนะ FC เอ้ย
ทำได้หมดทุกอย่างแล้ว
ได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้
ถือว่ามา
นะเป็นการประสบการณ์นะ FC นะ
เรียนรู้มาฝึกงาน
มาฝึกงาน
เป็นทุกอย่าง
นี่แหละเขาเรียกว่า ความรู้เกี่ยวกับ สัจธรรมชีวิตความ อยู่ของ วิถีเนาะ
วิถีชีวิต
วิถีชีวิตของเราเนี่ย นะการที่เรา
ทาสีไม่เคยทาก็ทา คือก็
อะไรที่เราไม่เคยทำเราก็ได้ทำนะ FC นะโอ้ยท้องฟ้าสวยมากเลย
เป็น
FC บาดอุ้ยถ่ายรูปดีกว่าตรงนี้มุมสวย
เห็นไหม
นู่นนะฮะดู
เธอนี่ เธอนี่อารมณ์ดีตลอดเลยนะ
สวยอะ ฮะ
เธอนี่อารมณ์ดีตลอด
เอ้าคนเราต้องอารมณ์ดีไว้ก่อนสิดาด้าแหมขอบฟ้าสวยมาก
พระอาทิตย์สีแดง
ดูนะฮะดูสวนยางสวยมากเลยดู มีฝั่งนี้นะ FC นี่
เกี่ยวหญ้าเสร็จก็ปิดประตู
ปิดแล้วบอก
ยังเกี่
อ้าวฉันนึกว่าจะเธอไปปิดแล้วเธอก็เดินมา
ยวหญ้าเสร็จแล้วคุณละ
เนี่ยชะเง้อแล้วชะเง้อรอมองแล้วนะ
ชะเง้อชะแง แน่ตาโอ้ยเนาะ
<laughs> เลตาแล้วตาตัวเองเลยจะจิ้มตัวเอง
อืม
เพื่อเธอเพื่อเธอ
อย่างนี้เวลาไฟไหม้แล้วมันขึ้นมาใหม่นะโอ้ยอ่อนน่ากินเลย
เธอจะไปกินอะไรกับวัว
มันก็ไม่พูดถึงว่าวัวนะมันน่ากิน
เธอต้องกินข้าว ให้วัวกินวัวก็น่ากินอะไรอย่างนี้ ยอดเลย สุดยอดจริงๆตะวันไล่รับขอบฟ้าแล้วไวมืดไปเขาเรียกว่า คือหน้าหนาวเนี่ยมันจะมืดเร็วมากเลยนะคะ FC นะมืดเร็ว
เนี่ย
จ้า
สีนี้ต้องผสมน้ำนะ
สีนี้ต้องผสมมะแล้วมืดบอกว่าไงอ่ะ
ไม่ได้โทรถามอยู่
คือต้องผสมตลอดใช่ไหม
แต่ว่าตอนที่ค่อยถามเขานะบอกว่าทาได้เลยไม่ต้องผสม
อ๋อเออกันก็เอาที่เขาบอกนั่นแหละ
แต่ว่ามันเหนียวมากนะมันทายาก
เออ อันนี้ทาไม้ฝาเชอร่าใช่ไหม
อืม
เออเขาบอกงั้นแหละ
มันเหนียวมาก
ก็ตามเขานั่นแหละ มันเหนียวอ่ะ
อืม
ต้องผสมน้ำนิดหนึ่งไหมล่ะ
มันบอกว่ามันทาไม่มันไปยากจริง
มันทายากป่ะ
อืม
ต้องผสมน้ำนิดหนึ่งไหม ผสมน้ำลงไปในกระป๋องนิดหนึ่งนะแล้วก็คนๆ สวย ท้องฟ้ายามเย็น เห็นแสง อาทิตย์จะลับโลกไป พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมานี่ นะโอเคนะ FC พอยังพอยัง แบกข้างหนึ่งแบกข้างหนึ่งมือถือกล้องข้างหนึ่ง FC ทุกคน <laughs> ดู อ่ะ FC นี่นะฮะโอ้โหเราทุ่มเท เพื่อน้องวัวแค่ไหนดู FC เอ้ย ดูนะฮะ อย่าไปหล่นกลางทางนะ ถ้าหล่นกลางทางแล้วได้เรื่องเลย <laughs> มาแล้วบุญเหลือ ฉันทุ่มเทเพื่อเธอนะเนี่ย โอ้โหเธอนี่ต้องให้ฉันถูกรางวัลใหญ่ๆนะฉันจะบอกให้ <laughs> ฉันทุ่มเทเพื่อเธอมากเลย มาแล้วมาแล้ว มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งถือตะกร้า ทุ่มเทมากเรา มาแล้วมาแล้ว ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว FC อีกอึดใจเดียว อีกอึดใจเดียว โอ้ยดูเขามอง เดี๋ยวหันกล้องให้ FC เดี๋ยว ดูนะทุกคนดู โอ้โหดูเขาพากันมองดู ก็ <laughs> ดูเขาพากันมองอ่ะมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนี่ ฉันทำเพื่อเธอ อ่ะ เดี๋ยวฉันเอาเกี่ยวออกก่อนนะ โอ้ยเดี๋ยวเธอ เดี๋ยวก่อนนะจะหาตะเกียวก่อน เอา เดี๋ยวเธอจะเกี่ยวกินเกี่ยวไป มา อ้าว โอ้โห อย่างไรก็ได้รองท้องไว้ก่อนเนาะ เหมือนเราได้กิน อาหารว่างไว้ก่อน เอากินไป ฉันทำเพื่อเธอนะเนี่ย ไหนมาจับหน่อยสิ จับหน่อยน่ะอย่าเล่นตัว มาจับหน่อยเด้อเร็วจับหน่อย เดี๋ยวจะได้มีแรงไปแบกย่าง <laughs> บอกว่าไม่ให้ฉันไม่ให้เธอจับหรอกฉันหิวเขาว่า เอากินไป อ่ะแม่ลูกกินไปกินให้อร่อยนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ทุกคน เพื่อเธอ อ่ะ ถ่ายรูปกับวัวหน่อยสิ เพื่อเธอแชะ ขอบคุณ FC นะฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ไปกินไป บุญเหลือแบ่งให้ลูกกินด้วยนะ อย่ากินคนเดียวนะแบ่งให้ลูกกินด้วยนะสวัสดีค่ะ